นะครับท่านผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปทัวร์โรงทานนะคะว่า
วราพรนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองผู้ใหญ่ขันทองนิรมนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง
มีอาหารอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ทุกเย็นนะก็จะมีจะมีงานกิจกรรมไม่ว่าจะงานบวชงานแต่งงานบวงสรวงงาน อะไรต่างๆติดต่อได้นะฮะติดต่อได้พูดคุยกันได้นะครับถ้าหากว่า ไม่จ่ายตังค์ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเจ้าภาพ เดี๋ยวทางนางรำไปจ่ายให้เองนะเพื่อที่อยากจะไปรำนะฮะนี่มีการติดต่อมานะครับอาจารย์ครับ
ครับโอ้แบบนั้นใช่ไหม ไม่ไม่จ้างก็จะมัดจำไปรำก่อน
ใช่ครับ
ด้วยด้วยบุญด้วยบุญเอาพร้อมหรือยังครับนางรำครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ คนฟ้อนรำนะครับวันนี้คณะจากแม่บ้านนะครับตำบลช้างสนของเรานะครับ
เดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปเลยนะคะ
อ่าพร้อมครับเครื่องเสียงอ่ามาเลยครับดนตรีมา
คนเยอะมาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกเค้กแยมโมเบอรี่น้ำผลไม้นะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยค่ะ
ชิมหน่อย ชิมหน่อย
ทำใจให้เบิกบานสบายๆนะครับวันนี้เรามารับบุญกฐินนะครับวัดห้วยไผ่นะครับ
อยากขอสัมภาษณ์หน่อยว่า มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มา
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ในปีนี้นะครับ
อยากจะถามว่าคิดว่ายอดทำบุญกฐิน จะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ให้ทายดูให้ทาย ห้าแสนหรอ ชิมอ่ะชิมไหม
กินดิ
เอาไม่ต้องถอดแมสเนาะ ชิมบอกชิมไหม คนเยอะมาก สัมภาษณ์ทุกซุ้มเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาทำโรง อ่าขายข้าวต้ม ต่อไปนะคะพี่แม็ก
ได้ ต่อไปนะครับ เราจะมา ดูโรงทานของ DLFC นะครับชมรมของเรา
ไปกันเลยค่ะ คนเยอะมาก
เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
มือขอให้รวยรวยนะครับ ขอบคุณครับรวยครับตบมือตบมือครับ
ก็ได้ไม่ได้เหรอ
รังสิต
ขอแบบชิ้น
เรา ถ้าใคร ท้าย
อะไรเอาเอาเอาชิ้น
เดินเข้าอุโบสถเลยนะครับมี
เอานี้ก็ได้
ท่านประธาน
ชิ้นมันร้อน
กต บอกขบวน
หยิบได้เลยค่ะ
ต่อท้ายจากนางรำเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับท่านกำนันเนาะประธาน
น่าทานมาก เกี๊ยวทอด
กฐินนะครับเดี๋ยวอยู่บริเวณนั้นนี้เลยเนาะตั้งแถวเลยนะครับอ่าเดี๋ยวตั้งแถวบริเวณนี้แล้วก็บริวารนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ ไปต่อแถวทางท้ายได้เลยนะครับ นำสิบเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมใหม่
กับกำนันด้วยนะครับผม
นี่นะคะเกี๊ยวทอด
อันนี้หน้าตาเกี๊ยวทอดของเรานะ
สำหรับทาง
เป็นไงคะพี่แม็ก <laughs>
วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์ที่แบบ กินทุกร้าน ร้านละชิ้น
ได้ ร้านละชิ้นโอเค
กินร้านละหน่อยละหน่อย
<laughs>
ประเดิมร้านนี้ร้านแรกยายยังไม่ได้กินอะไร
อ่า
ไม่หวาน ไม่เค็ม
แล้วก็
ไม่มัน
แล้วก็
ไม่กินดีกว่า
<laughs> โอเค
บุญใหญ่
พี่ยิงสวัสดีครับ
กฐินปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ
มาเลยค่ะ
มีระยะเวลาเพียงแค่หนึ่ง
กรอบเลยไหมกรอบ
การกฐินหลังจากนั้นก็จะเป็นการทอดผ้าป่า ก็ถือว่า
น่าทานมาก
สาธุชนทุกคนก็ตั้งใจมาที่จะมาร่วม
หยิบได้เลยค่ะ
บุญก็อยากทำเชื้อโรคก็กลัวแต่
ค่ะ
ข้างหลังก็ไม่
ไม่ต้อง
โอเค มาซุ้มต่อไป อันนี้เป็นซุ้มอะไรคะพี่แม็ก
อันนี้คือซุ้มน้ำ น้ำอะไรครับ
ถ้านับแล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปี
ออกแบบเปรี้ยวๆอันนึง
ก็ศาสนา
อันนี้อะไรพี่หญิง
บ้านวัดโรงเรียน
ได้
นะครับเราอยู่ด้วยกัน
อันนี้ร้านที่สองของผมนะครับ ผมจะกินทุกร้าน
กินทุกร้านจริงๆร้านละชิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่หญิงกันดีกว่า
โอเค
พี่หญิง เอาพี่เอาพี่ตีดีกว่าเอาพี่ตีดีกว่า
เอา เอาพี่ตีเดินไปเหรอหรือวะ
พี่ตีมาเนี่ยนะครับ
โอเคถามเลย
คิดว่าปีนี้ยอดกฐินจะได้เท่าไหร่ครับ
<laughs>
ประมาณครับประมาณครับ สามล้านพอไหม
อุ้ย
มีเยอะสุดเลย
เยอะเยอะจากที่ถามมา โอเคต่อไปเป็นร้านน้ำเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้ำอะไรครับ
อันนี้น้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาว อันนี้เก๊กฮวย อันนี้มะตูมกระเจี๊ยบค่ะคั้นหมดแล้ว
ขอขอขวดหนึ่งครับ
ชิมทุกร้าน
จะรีวิวร้าน
นี่นะคะ น้ำน่าทานมาก
เฮ้ยอันนี้อัญชัน
อัญชันน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
เราจะกินทุกร้านกันเลยนะครับ
กินทุกร้าน
น้ำกระเจี๊ยบกับน้ำมะตูม
สดชื่น อุ้ย <laughs>
หวาน หอม อร่อย
โอเค โอเค หวานหอมอร่อย เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวมะนาว
เปรี้ยวมะนาว
เปรี้ยวหวาน
มะนาวแท้ไหมครับ
มะนาวแท้
มะนาวแท้นะครับ
มะนาวแท้
ไม่ไม่ท้องเสียนะครับอาจารย์
เฮ้ย
มันจะเปลี่ยนสี
ชิมทุกร้าน ก็จะถึงร้านสุดท้ายก็ เดี๋ยวอิ่มก่อน สดชื่น
น้ำนี้อร่อยบอกเลย
เอ้ย เดี๋ยวแวะมาชิม
อาจารย์ครับแล้วจะมีคำถามว่า ปีนี้จะได้ยอดกฐินประมาณเท่าไหร่
ไม่ต่ำกว่าห้า
โอ้ย เยอะสุด
ไม่ต่ำกว่าห้าแสน
เอาห้าแสนขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ มีมีถังขยะไหม
น้องโมเก็บถังขยะไป
ขอบคุณค่ะ ไปต่อร้านต่อไปแฮ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขนมอะไรครับ อะไรจ๊ะ อันนี้ขนมอะไรครับ แล้วช่องจ้า ทองสิงคโปร์ไหมครับ
อุ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาชิมลอดช่อง
กินกินทุกร้านครับอุ้ย
อ้าว นี่ค่ะ ต้องใส่น้ำแข็งอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ต้อง มีมี เอฟ ซี
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี อุ้ยข้างล่างจะมืด
เที่ยวจะเดินไปคนไม่มี
เดี๋ยวลงหน้าเฟซพระอาจารย์ค่ะ เป็นคลิปวิดีโอรีวิวร้านลงทาน เดี๋ยวไปดูกันได้
กินเปล่า
กินไหมกินไหม
กินได้นะ เพราะว่าพี่กินไม่หมด
เป็นไงคะ รสชาติ รีวิว
ไม่หวานเกิน
อิ่มแล้ว
ไม่มัน ไม่เลี่ยน ไม่กินดีกว่า
โอเค
รอเล่นครับรอเล่น
<laughs> นะคะ หวานมันไม่เลี่ยน อร่อย รวมๆไปแล้วคืออร่อย ค่ะ หยิบเลยค่ะ
เราจะให้นางรำนำหน้านะครับ
แต่ว่าน่าทานนะน่ากินอ่ะ
อืม
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
ถ้า
อ่ากิน
โอเคโอเคชิมชิม
นำหน้านะครับตอนนี้ตั้งแถวเลยนะครับ
เดี๋ยวเรานะคะมาชิมบ้างน่าทานมาก
ขบวนก็ตามด้วยประธานให้นางรำเดินทาง
อร่อยไหม
อืมไม่หวานไม่เลี่ยนไม่กินละอร่อย
ตามด้วย
ลอง
นายกนายกหมูหรือ
โอเคเดี๋ยวเราไปถามคุณป้า
กินให้หมดเลยกินให้หมดเลย
งูเดี๋ยวก็
อีกนิดเดียวเนี่ย
จะขายโรงทาน
เหลืออีกไม่กี่ร้านเอง
อาแพนไม่รู้ว่าไม่กี่ร้านโคตรเยอะ
ดูอีกประมาณสิบกว่าร้านนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปถามคุณป้า
โอเค
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับตั้งแถวตั้งแถวเลยครับตั้งลำไปเลยเดี๋ยวลำไปเลยครับตั้งลำไปเลย
คิดว่า คิดว่าการทำบุญทอดกฐินในวันนี้คิดว่าจะได้จำนวนเงินเท่าไหร่ให้ทายดู
ครับผม รบกวนทุกท่านไว้ระยะห่างด้วยนะครับขอไว้ระยะห่างด้วย
เราทายด้วยเราทายดู โอ้เยอะ
ห้าหกแสนนะครับ
แล้วอาจจะเตรียม
ขอให้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปซุ้มต่อไปนะคะ โมไปไหนวะ ซุ้มนี้กล้วยทอดน่า น่าจะยังขายดีขายดี
คดีขนมทางแตกนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาค่ะ
ส้มตำ
ไปที่ขนมถังแตก
แถวละสี่นะครับแถวละสี่นะพร้อมแล้วนะแถวละสี่นะครับ
มีหลายไส้เลยดู
สี่ ตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวบ่
จบแถว
อร่อยครับอร่อยครับเจ้านี้อร่อยครับ
ครับเราจะ เราจะเป็นแถว เราจะไปเป็นแถวเป็นแถวนะครับแถวสี่แถวแถวหน้าโอเคนะนำหน้า
ม้วนม้วน
ชิมดิชิมดิ สักชิ้น
โอเคครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
นี่ค่ะมาดูขนมถังแตกขนมถังทอง
เราขอเช็คนำโหเดี๋ยวนำโหเนี่ยพร้อมแล้วจะได้เดิน
ถังทองนะครับ
มี
อ่ะ
มีหลายไส้มาก
เดี๋ยวพร้อมนะครับโหสามครั้งนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลิกเอาชัยนะครับเอากฐิน
แม่ค้าก็สวยครับแม่ค้า
โอ้ยมีหลายไส้ รวมมิตรรวมมิตร แม่ค้าไม่เคยถ่อมตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราวางนี้ก่อนเราจะอันนี้ก่อน
อันนี้
ตอนนี้
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ได้อะไรไปกินครับ โอ้โห อย่างเยอะเลยนะครับ
นะครับ
<laughs>
โบของโบดูสิร้อนๆเลยทุกคน
กินไหม
ไม่ใช่ขนมถังทองนะแดด
ชิมชิมรีวิวหน่อยรีรีวิวหน่อย
อุ้ยร้อนมาก
ให้กินค่อยกินก็ได้ให้มันหายร้อนก่อนก็ได้
โอเคไม่กินแล้วไปลองลอง มาเรามาชิมกันนะคะอันนี้คือเป็นไส้รวมมิตรมี
โดนช่วย
ฝอยทองมีมะพร้าวแล้วก็มีน้ำตาลนะคะวิปครีม
มีตอนนี้
กรอบๆอืมเสียง
ครับ
เดินนะครับเดินนำเลยครับเดินนำเลย
ได้ยินเสียงไหม
เข้าประตู
ได้ยินได้ยิน
นะครับ
อืม
เข้าประตูด้านหน้า
ยังไม่โดนไส้เลยค่ะ
ถึงจะเดิน
โอเค
เปิดหน้ากันนะฮะ
เนี่ยคนน่าทานมาก
สามรอบนะครับ
โหใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
โอ้ยชิ้นใหญ่กว่าหน้าดู อร่อยมาก
ครับ
น้องถามว่าเพจชื่ออะไรครับ
อ๋อเพจของพระอาจารย์เลยครับอันนี้
ชมรมเพื่อนแต่งธรรมเข้าไปดูได้
ชมรมเพื่อนแสงธรรมเลยครับ
ถ่ายรูปให้หน่อย
รสชาตินะคะก็แป้งกรอบมากอร่อยหอมแล้วก็ไส้ไม่หวานจนเกินไปอร่อยมาก
อร่อยครับ
ไส้อร่อยเราไปทำให้ทาน
โอเค
เฮ้ยเราถามแล้วยังวะ
ถามแล้ว
ถามแล้วอ๋อเป็นมุกเป็นมุก เป็นมุก
ต่อไปเราต้องหาถุงละ
ใช่มาหาถุงแข่ง
ดูดู
ดูดิของเต็มเลย มาซุ้มต่อไปค่ะ
เดี๋ยวดูดูดูตอนนี้เขากำลัง บรรยากาศขบวนแห่นะครับ ทอดกฐินนะครับ
บรรยากาศ
คนเยอะมาก นี่เราจะมามาสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์
มาสัมภาษณ์สัมภาษณ์อะไรดี
สัมภาษณ์หน่อยครับ
เฮ้ย
สัมสัมภาษณ์อะไรก็ได้ครับอันนี้
มีความรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาทำ แล้วก็ อาคิดว่าทำบุญกฐินวันนี้จะได้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ ในครั้งนี้ หลายแสน
ประมาณครับประมาณกี่แสนครับ
โอ้แต่แปดแสน เยอะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับพี่หนึ่งครับ
ขนมถังทองไส้เยอะมากไหมคะใจดี แล้วก็มีน้ำมีน้ำอะไร
น้ำ ไม่ใช่อัญชันนี่ ไม่ใช่
เหมือนนะนะบูฮาวายอะแต่ว่าบูฮาวายเป็นสีชมพูไอ้สีสีฟ้าไงกลิ่นเหมือนนั้นด้วย เคยข้าวหมาก รสชาติเหมือนข้าวหมาก เหมือนนะแต่อร่อยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปซุ้มต่อไปกันเลยดีกว่า น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว น่าทานมาก มาร้านแรก ร้านน่าจะร้านเดียวกัน สวัสดีค่ะวันนี้ทำอะไรมาทานคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยากถามว่ามีความรู้สึกไงบ้างที่มาทำบุญโรงทานในวันนี้ รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีรู้สึกอิ่มใจอ๋อค่ะ กินนะใช่ไหม
กินเลย สอง
เส้นอะไรดี
สองสอง
เอาเส้นนี้สอง เส้นเส้นเล็กใช่ไหม ค่ะ น่าทานมาก ดูกันนะมีมะขามด้วยนะคะมีมะขามแล้วก็มีเครื่องดื่มชานม ชาเขียว
กาแฟสดครับ
นี่ค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย มีลูกชิ้นด้วย มันพลาดยังไม่ได้เทเลย เดี๋ยวเราจะไปหาคนทาน
สั่งมาใช่ไหม
อยากอยากถามคำถามหนึ่งค่ะคิดว่าจำนวนเงินใน
อะไรบ้างนะที่จำไม่ได้ โก้แก้วเดียว
ในยอดกฐินวันนี้คิดว่าจะได้เงินเท่าไหร่
กาแฟ
ลองทายดู
ไหว
สองสามแสนอ๋อค่ะ
โก้กับกาแฟเนาะ
เยอะไหมสองสามแสนเยอะนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราจะขอตัวไปกิน
ปรุงไหมไปปรุงตรงนู้นนะ เนี่ยครับร้านนี้เป็นกล้วยทอดชิ้นหมูปิ้งนะครับ
ค่ะ
ถามดูนะครับ
ไปสอบถามกัน
สวัสดีครับร้านนี้อะไรครับ
อุ้ย
ทำอะไรมา อ๋อกล้วยทอด
แม่ค้าน่าจะวุ่นวายอยู่
ขอหนึ่งชุดนะครับ
กล้วยทอดค่ะ
อ๋อรออยู่รอรอ
อ๋อเขาปิ้งอยู่อ๋อรอปิ้งอยู่
รอปิ้งข้างหลัง
กล้วยทอดก็รอทอดอยู่
เดี๋ยวกลับมาเอาเนาะ
เนี่ยยังไงดีโอเค
เดี๋ยวกลับมาเอาเอาเอาน้ำเอาน้ำ
จะไปซุ้มอื่นต่อ โอเคค่ะ เอาน้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เลยนะคะ เป็นของหวานค่ะ
ของหวานนะครับ
น่าจะเป็นลอดช่องใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสอบถามหน่อยนะครับ มีความรู้สึกยังไงครับวันนี้ที่มาทำบุญโรงทานวันนี้ครับ
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า
ไม่เคยทำเลย
ไม่ไม่
เฮ้ย
หมายถึงว่าช่วงโควิดไงหยุดไปนานไม่ได้แบบออกมาเจอคนอะไรอย่างนี้ก็
อืม รู้สึกดีไหมครับ
ดีค่ะ อยากทำบุญ
ค่ะ
แล้ว
อุ้ย
แล้ว
<laughs>
คิดว่ายอดกฐินวันนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่
ลองทายดู ลองทายดู
เล่นๆดูครับ
นอนทายกกฐินเล่น
ยอดกฐินเหรอ
ครับ
หน้าวันหกแสนนะครับ
โอ้
ประมาณหกแสน
เยอะ
หนูมองมากกว่านั้น
เฮ้ย
ให้มากกว่านั้น
ประมาณ
ประมาณหกแสนอ๋อค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ ไปซุ้มต่อไปเลย
อันนี้ไม่อยู่ไม่อยู่นะ
อันนี้นะคะเป็นสลัดผักผลไม้นะคะ ตลาดวายแล้วทุกคน
เราไปร้านต่อไปเลย
จะไปซุ้มอื่นค่ะ <laughs>
เจ้าของร้านไม่อยู่
ขอตะลปัดหน่อย ว่าไปเจ้าจะได้เฮบ้ามือนี่
ยังไงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่มาหน่อยนะ
ขอผู้ใหญ่บ้านหน่อย
อ่ะสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะดีกัน ครับผมว่าไง
เฮ้ย มีตาลปัตรด้วยนะคะ
อ่ะสัมภาษณ์ว่าไงคะ
เอามีความรู้สึกยังไงครับวันนี้ที่มาทำบุญทอดกฐินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาตรงนี้พี่อยากเอาตรงนู้นมากกว่า
เอาได้ได้
เอาโอเคได้
เอาผลิตภัณฑ์หมู่บ้านพี่
เอาได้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 เชิญเลยค่ะ แต่เราไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านกันค่ะ
มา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 
ทาง
คะอะไรคะ อ๋อเดี๋ยวผลิตภัณฑ์ที่หายไปเยอะแล้วไม่เป็นไรวันนี้มาร่วมบุญ
อันนี้
สินค้าโอท็อปของชุมชน
นี่นี่แนะนำเลยครับ
แนะนำเลยค่ะ
อันนี้นะคะอันนี้เป็นกระชายขาวผงชงละลายนะคะเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มสัมมาชีพของหมู่สิบสามบ้านเหล่าย่าเนาะวันนี้พี่ผู้ใหญ่ก็เอากลุ่มแม่บ้านเรามาที่ตั้งใจทำมาเนี่ยมาแจกให้ให้บุญกฐินบ้านเรา
ครับ ครับ
เนาะให้ได้เอ่อดูผลิตภัณฑ์ว่าในชุมชนของเรา
อันนี้ทำเองเลยไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ของเราทำเองโดยมีปราชญ์ชาวบ้านของเรา มีคุณครู
อืม
อันนี้คือคุณครูคุณครูคุณครูเดี๋ยวพูด ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ให้น้องๆหน่อยค่ะ
แนะนำหน่อยครับคุณครูครับ
ก็
ค่ะ
กระชายขาวเนี่ยตอนนี้มันต้านโควิดเนาะงานวิจัยรับรอง
ครับ
แล้วก็ยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกเยอะ ซึ่งมันมีในท้องถิ่นหมู่บ้านเราไง
ครับ
ผู้ใหญ่เขาก็เลยเกิดไอเดียว่าเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยมันมาเข้ากับสถานการณ์โควิดด้วย
ค่ะ
ก็เลยทำออกมาเป็น product นอกนั้นก็จะมีตัวอื่นๆ ซึ่งเราทำได้หมดเลย
ขอขอชิมได้ไหมครับ
ได้ได้เลย
ได้ได้
แบบร้อน
ชิมเป็นผงเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อน้ำละลายน้ำ
เป็นร้อน
มี
ให้ครู present ต่อนะ
ครับ
มีขิงเขาค้อ
ถามรอบ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไอครับ
อ่า มีเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตัวนี้ที่เราทำได้ทุกตัว ว่านชักมดลูกนี่ของผู้หญิงต้องกินนี่
ค่ะ
ใบเตย อัญชัน กระชายขาวที่พูดถึง
ค่ะ
ผมชอบอัญชันนะครับ คุณครูผม
อัญชันใช่ไหมโอเค
ชิมอัญชันหน่อย
แล้วหนูขอชิมกระชายขาวแล้วกัน
ได้
ไม่ใช่ข้าวเหรอ
ค่ะอยากลองชิมอ่ะยังไม่
มันจะชงร้อนหรือชงเย็นก็ก็ก็ได้หมด
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นมันก็เหมาะ พกพาไปไหนมันก็เหมาะไงมันเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นซองแบบนี้สะดวก
อ่า
ฉีกได้เลย
ผู้จัดการหวัง เอาใส่นี้ให้น้องเขาคนละชุดด้วย เอาใบเตยผงใส่ด้วยนะ
อ๋อ
อืมขอบคุณมากค่ะ นี่ นะคะชง
นี่เอาใบเตยนี่ใส่ด้วย
ขอถ่ายฝั่งนี้แล้วกัน
หนูอะไรกระชายขาวเนาะ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นกระชายขาว
ใช่ค่ะ กระชายเนี่ย มันจะมีกระชายดำกระชายเหลือง กระชายแดง กระชายขาว ตัวที่มีงานวิจัยรับรองอ่ะ
ค่ะ
คือกระชายขาว
นี่ใบเตย ใบเตยเนาะ
ใบเตยค่ะคนละชุดจับใส่เลยแล้วก็เอาซองใส่
ใบเตย ใบเตย
อืม นี่คือแบบว่าชิมได้เลยใช่ไหมต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลย ทีนี้ถ้าเรา
อันนี้อัญชันใช่ไหมคะ
ถ้าเราจะทานเย็นก็คือใส่น้ำแข็ง
อ๋อค่ะ
ก็เติมมันนี่ไปเพื่อความเข้มข้นนี่ของหนุ่มครับ
ครับ
เดี๋ยวเรารีวิวนิดนึง นี่นะคะอัญชัน
นี่คือกระชาย
ขอบคุณมากค่ะ
ทานเย็น
นี่นะคะ
เรื่องของ
ตั้งแต่อันนี้หอมอะ
ปรับธาตุ
อืมไหนดมดูดิ
อืม นี่กระชาย
เอาลองดม หอมไหมหนูว่าหนูคล้ายๆใบเตย
ท้องอืดท้องเฟ้อได้
เออ ไม่แต่อันนี้หอมกว่าแต่ข้างใช่แต่หนูว่าอันนี้หอมกว่า
น้ำตาลเนี่ยมันมิกแล้วน้ำตาลมันมีประโยชน์กว่า มันไม่มีผลต่อเบาหวานด้วยมันเป็นน้ำตาลที่
อ๋อค่ะ
ระบบการมิกเซอร์
ธรรมชาติเหรอคะอ๋อ อ่ะ
เฮ้ย
เป็นไง ทำไมเฮ้ย
หวาน อร่อย
หวานค่ะ
มุกเดิม
คนที่ เอาจริงๆแต่คนที่ชอบกินหวานนะ
<laughs> ใช่ไหม
กินง่าย
ถ้าชอบกินหวานเหรอ
ไม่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 ขมไม่อะไรเลย
อ๋อ
ครับขอบคุณครับ ต้องกินเย็นว่ะพี่ว่า
ใช่ไหมเราลองชิมกระชายก่อน มา ก็เป็นน้ำกระชายนะคะ กลิ่นที่ว่าหอมเหมือนเก๊กฮวยอ่ะ แต่ลองชิม
กระชายจะไปทางนั้น
อืมอืม คล้ายๆเก๊กฮวย
อืม ที่ว่าอร่อย เหมือนเก๊กฮวยเลย
อันนี้ อันนี้ก็อร่อยชิมไหม เปลี่ยนกันนะ
หวานแต่ก็ถ้าใครชอบหวานก็คือ น่าจะชอบ อ่าลองชิมอัญชัน
เหมือนเก๊กฮวยผสมน้ำขิง อันเนี้ย
เออใช่เก๊กฮวยผสมน้ำขิงใช่แต่เนี้ยรู้สึกว่าเหมือนมันต้ม
ใช่ไหม เออ เออ
<laughs> เออกลิ่นเหมือนมันต้มรสชาติเหมือนมันต้มแล้วก็แบบรสสัมผัสเออมันม่วง
เหมือนกันมันม่วงอ่ะ
แต่ก็หวานแต่ก็คนที่ชอบหวานก็น่าจะชอบ
แต่ถ้าไม่ชอบบัตรอันนี้อันนี้ได้
ถ้าถ้ากินเย็นน่าจะโอเคใช่เพราะว่ามันอะไร
อืม
มีเย็นเย็นเยอะแยะเลยหลายขนาดนี้เลยเอา
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ
ใครปิดนี่ทำไมลูก เออไม่รู้เหมือนกัน
ประมาณกี่แสนกี่ล้านครับประมาณถ่ายเล่นๆครับ
อ่าสามแสน
ประมาณสามแสน
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลย
ครับวันนี้คือ ของฝากนะครับ
ฝากค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราไปซุ้มต่อไปเลยใกล้จะหมดแล้ว
ก็จะหมดแล้วก็จะหมดแล้วเหลือประมาณสองล้าน
ฮะ
ค่ะจ้าจ้าขอบใจมาก
จะมาซุ้มนี้นะคะ เป็นขนมเค้กขนมเค้กกล้วยหอมบราวนี่แล้วน้ำผลไม้นะคะสวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึง คิดว่ามีความรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาทำบุญโรงทานในวันนี้ อิ่มบุญ อิ่มบุญอิ่มใจ อิ่มใจ ค่ะพร้อมพร้อมด้วยใช่ไหมคะเยอะแยะมากมายเลยก็อยากถามคำถามนิดนึงว่าถ้าคุณทำบุญทอดกฐินวันนี้ค่ะคิดว่าจะได้เงินเท่าไหร่ลองกะดูทายดู ประมาณเท่าไหร่แสนหนึ่งล้านหนึ่งอะไรประมาณนี้ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น ก็เป็นจำนวนที่ น้อยที่สุดในวันนี้แล้วที่ทายมาใช่
น้อยที่สุดวันนี้
ค่ะโรงทานในปีนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ แบบของกินน่ากินน่าทานมากเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ กฐินปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ